สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะนะคะไว้ให้ทุกท่านได้เลือกหาเลือกใช้กันนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นรถกระบะ Toyota Mighty X นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นตอนครึ่งนะคะทุกท่านสีบรอนซ์ รถยนต์คันนี้นะคะ ปี 37 เครื่องยนต์แน่นๆ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะคะ สีสันทั้งคันสวยงามค่ะ ภายในก็สวยพร้อมใช้เลยนะคะ แอร์เย็นภาษีพรบเต็มค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบด้วยนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการบรรทุกเลยนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งทางไกลหรือว่าจะไปบรรทุกนะคะสำหรับการค้าขายการเข้าไร่เข้าสวนนะคะ รถใช้งานดีนะคะทุกท่าน ราคาคันนี้อยู่ที่ 80,000 บาท พิกัดดูรถได้ที่ตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าคุยกันแล้วถูกใจยังไงแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ